อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาทำข้าวหมก เนื้อนะครับสไตล์บ้านๆนะครับทำด้วยเตาไม้ฟืนนะครับไว้แก้บวชนะครับ หรือละศีลอดนะครับก็วันนี้นะครับขอใช้ คำบรรยายเป็นภาษาไทยนะครับ เนื่องจากพี่น้องเราใน พื้นที่ตอนบนจะได้เข้าใจด้วยนะครับก็เริ่มจากการเจียว หอมหัวใหญ่หอมแดงและก็กระเทียมนะครับ
ตอนนี้เราพอเราเจียว หอมแดงนะครับหอมหัวใหญ่แล้วก็ กระเทียมนะครับ พอเหลืองๆนะครับพอสุกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ เครื่องข้าวหมกลงไปนะครับ เครื่องข้าวหมกนั้น จะเป็นเครื่องข้าวหมกที่ซื้อจากร้านหรือว่ายี่ห้ออะไร ก็ได้นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศแบบกระป๋องลงไปนะครับใส่ซอสมะเขือเทศแบบกระป๋องนะครับแล้วก็มีต่อไปใน ถ้วยนี้ก็คือรากผักชีนะครับ มะเขือเทศแล้วก็ ใบผักชีฝรั่งใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะโอ้หอมมากนะครับ หอมมากครับ นี่นะครับเราก็ผัดนะ ครับ ให้เข้ากันนะครับให้สุกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อลงไปครับ นะครับใครอยากทำข้าวหมกเนื้อก็ใส่เนื้อนะครับใครอยากทำข้าวหมกแพะก็ใส่แพะนะครับ ใครอยากทำข้าวหมกไก่ก็ใส่ไก่ลงไปคลุกกับ เครื่องนะครับที่เรา ผัดเมื่อสักครู่นะครับ นี่นะครับ จากนั้นน้ำในเนื้อก็จะออกมานะครับ คลุกกับเครื่องเทศนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำลงไปให้ พอดีกับข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับกะประมาณเอานะครับอย่าเยอะเกินเดี๋ยวเป็นข้าวต้มนะครับ ครับ ปิดฝาไว้สักครู่นะครับ เราปิดฝาสักครู่ จากนั้นเราใส่เกลือครับ ตามด้วยน้ำปลาและก็น้ำตาลนะครับ ไปนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 5-6 นาทีนะครับให้เกลือกับน้ำตาลละลายนะครับจากนั้นเราใส่ ข้าวสารลงไปครับ ข้าวสารนะครับ นี่คือข้าวสารที่เราเตรียมไว้สำหรับ ทำข้าวหมกนะครับ กวนข้าวให้เข้ากับน้ำนะครับ ให้เข้ากันนะครับจากนั้นเราก็จะปิดฝานะครับ จะปิดฝาไว้นะครับทิ้ง ใช้ความร้อนจากเท่าฐานนะครับ เพื่อให้ข้าวสุกนะครับ อีกประมาณ10 นาทีนะครับ ก็จะได้ทานกันแล้วนะครับ นี่สุกแล้วนะครับนะครับ สุกแล้วนะครับ สามารถที่จะ ทานได้แล้วนะครับ ก็ถือเป็นว่า จบสิ้นการทำข้าวหมก เนื้อในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ